สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณใน 16-30 พฤศจิกาค่ะ เรามาดูกันซิว่าในเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้าง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร นะจ๊ะอ่ะมากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปเช่นไรนะจ๊ะ ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆดูไม่มีอะไรดูได้ทั้งนั้นนะจ๊ะ เอามาที่การงานการเงินแล้วก็ชีวิตโดยรวมๆเราก็ไปเน้นหนักเรื่องของความรักกันทีหลัง นะจ๊ะน้ำจ๋า การงานดีนี่นะโอ้การงานได้ขยับขยายนะมีบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการขยับขยาย เปิดร้านค้าใหม่ได้รับจ็อบพิเศษ งานดีค่ะ Page of Wands เอ้า แต่ว่าการงานนั้น ชีวิตคุณค่อนข้างมีความสุขและความทุกข์อยู่ในตัวเอง ระวังไปเกี่ยวข้องกับคนไม่ดีหรือการผิด อะไรที่มันดู เรียกว่าอะไรอ่ะ มืดๆเทาๆอะไรประมาณนี้อ่ะ มาที่ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นการพยากรณ์1ถึง16ถึง31นะจ๊ะไพ่ใบแรกเป็น8ไม้เท้า8ไม้เท้าถ้าในเรื่องของการงานจะเป็นสิ่งที่ดีนะ จะอาจจะได้การขยับขยายงานหรือการงานของคุณไปในทิศทางที่ดีมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานดีนะจ๊ะ คือเขาเรียกว่าโอกาสดีๆ หรือไม่บางทีงานเยอะ <laughs> งานเยอะงานหนักงานเหนื่อยงานรุมล้อมก็ได้ งานรุมล้อม งานกะงานใหม่ยังไม่เสร็จงานเก่าก็ต้องเคลียร์ อารมณ์นี้ มีโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างบางทีก็ดูเหนื่อยจังเลยนะ รู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อย รู้สึกว่าโอ้โหเราต้องใช้พลังภายในแห่งการต่อสู้ นะ การต่อสู้ในสายงาน การเงินการเงินการเงินเดี๋ยวนะการงานก่อนอ่ะการงานให้เรียบร้อยก่อน การเงินไม่ค่อยดีค่ะระวังเสียเงินเสียทองกับเรื่องที่ไม่ควรจะเสีย รถเสียต้องซ่อมโทรศัพท์เสียอะไรเสียหายร่างกายเสื่อมสภาพอะไรอย่างนี้หรือให้ระวังการไปข้องเกี่ยวกับ เรื่องของการผิดศีลธรรมเรื่องที่ไม่ถูกต้องการยัดใต้โต๊ะ การซิกแซกในการทำงานที่ไม่ตรงไปตรงมานัก หรือคุณอาจจะมี แบ็คหนุนหลังก็ได้นะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ของการได้ไปพบปะเจอมีความสุขกับเพื่อนฝูง มีความสุขกับคน แต่ว่าการทำงานของคุณบางคนอยากจะลาออกจากงานไหมคุณเบื่อกับปัญหา เบื่อกับปัญหาที่มีเบื่อกับระบบของการทำงาน ที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณหรือว่ามันไม่โอเคสำหรับคุณอะ Page of Wands แต่คุณยังมีเป้าหมายอยู่ค่ะ คือต่อให้เบื่อแค่ไหนก็ตาม ก็ยังมีเป้าหมายสำหรับชีวิต จะนำพาตัวเองก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายให้ได้ แต่คุณอาจจะเครียดหรือมีความกุ้มอกกุ้มใจในงานที่ทำ เหมือนงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยภาระเยอะอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยล้าอ่อนแรง เหนื่อยล้าอ่อนแรงอะไรก็กู <laughs> อารมณ์ประมาณว่าอะไรก็กู นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คน ขยันแล้วลำบากคนโง่และสบายเคยได้ยินคำนี้ไหม คือถ้าเราขยันหรือเราเก่งเนี่ยคนเก่งส่วนใหญ่จะลำบากเพราะไอ้นู่นก็ทำเป็นไอ้นี่ก็ทำเป็นแต่ถ้าบางคนไปถามเขาว่าทำนี่เป็นไหมเขาบอกทำไม่เป็นเขาก็สบายไงเพราะเขาไม่ต้องทำลักษณะแบบนั้น มีเรื่องที่คุณจะต้องหนักอกหนักใจและตัดสินใจในเรื่องของยากๆหรืออาจจะ เป็นความรู้สึกว่าบางทีเราก็ควรจะลุกขึ้นมา ต่อต้านบ้าง ลุกขึ้นมาพูดบ้างถึงการพูดไปมันจะไม่ดีการพูดไปนำมาซึ่งอาจจะโดนการ แรงกระแทกหรือการตอบกลับมาไม่ดีก็ได้เหมือนกัน ตัดสินใจอะไรไม่ได้อยู่ บางคนกำลังตัดสินใจไม่ได้หรือว่าคุณต้องยอมรับกับสิ่งที่เป็นน่ะระบบของเขาเป็นแบบนี้คนที่อยู่ด้วยเป็นแบบนี้ เจ้านายเป็นแบบนี้และเราเปลี่ยนอะไรได้ไหมเฮ้ยเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้สิ่งที่เราจะเปลี่ยนได้คือใครเราเปลี่ยนเราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเราเองเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำปรับตัวเราต้องปรับตัวให้ได้กับทุกๆสถานการณ์ถ้าอยู่ในระบบแบบนี้แล้วแข็งขืน ดึงดันอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะพากันพังไปได้นะคะ อารมณ์ประมาณนั้น บางทีเราก็มีความรู้สึกว่ามันน่าเศร้าใจอะในบางเรื่องที่แบบเฮ้ยทำไมการบริหารจัดการมันเป็นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนั้นอะไรแบบเนี้ยชีวิตเหมือนคนทุกคนนะคะการตัดสินใจหรือชีวิตที่ดำรงไปยังต้องสู้สิ่งที่คุณมุ่งหวังบางทีก็รู้สึกถดถอยว่ามันจะสำเร็จไหมมันจะโอเคไหม หรือบางคนถูกเจ้านายใช้ไปในทางที่ผิดทางที่เสื่อมเสีย หรือทางที่ไม่ควรจะต้องไปทำแต่มันปฏิเสธไม่ได้ แล้วไปทำแล้วคนที่ลำบากก็คือเราอะไรอย่างเงี้ย บางทีไปทำอะไรในเรื่องเป็นเรื่องซิกแซกเป็นเรื่องเทาๆเป็นเรื่องที่เราไม่อยากจะทำ แต่เราก็ต้องทำเป้า อารมณ์นั้นเป้า Page of Wands การเริ่มต้นคุณกำลังคิดถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือคนบางคนกำลังมองถึงการขยับขยายงานเช่นถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่ที่นี่เนี่ยมันไม่สามารถจะรองรับอนาคตรองรับตัวคุณได้อีกแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วไหมที่เราจะต้องมองหางานสำรองไว้เพื่อถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่ work จริงๆเราออกไปเราก็ยังมีงานทำเราก็ยังมีสิ่งที่รองรับเราไว้เหมือนการเริ่มขยับขยายเหมือนการคุณพยายามจะมาเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไพ่ของคุณนะบายถามว่าเดือนนี้ในเรื่องของการทำงานไม่ค่อยดีนักนะคะ มันมี10 ดาบเลยอะมีเรื่องให้เครียดมีเรื่องให้กลุ้มใจ มองถึงสิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราต้องทำแต่มันไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ ลักษณะแบบนั้น ความในใจเนี่ยมันมีไพ่ของสามถ้วยเข้ามา ความในใจ ระวังไปลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่างด้วยเสพติดบางสิ่งบางอย่างเช่นบางคนติดเกมมะบางคนติดซีรีส์ไปลุ่มหลงช่วงนี้โอ้โห 30-40 ตอนดูในคืนเดียวอ่ะเสพติดซีรีส์เสพติดสิ่งที่การพนันได้เซ็กได้ ลุ่มหลงกับอะไรบางอย่างนะตอนนี้ก็ได้พยายามดึงใจกลับมานะคะพยายามดึงใจกลับมากับการที่คุณจะต้องไปเจอกับอะไรเราถ้าเราเข้าไปตรงนั้นบางคนอาจจะติดพนันก็ได้นะลักษณะแบบนั้นบางคนก็ติดหญิงติดสาวติดเซ็กได้หมดได้หมดลุ่มหลงความลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งที่มันมองเห็นว่ามันดีแต่จริงๆมันไม่ได้ดีมันเป็นภาพลวงตาทำให้จิตใจเราหวั่นไหวหรือไปตรงนั้นอารมณ์ประมาณนี้ อ่ะไปในเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยนะในใครบางคนเจอความรักซ้อนค่ะรักสามเศร้ารักซ้อนรักต้องห้ามไปรักคนมีเจ้าของ ไปหรือคุณมีเจ้าของเขามารักคุณก็ได้ มันไม่ถูกต้องตามศีลธรรมนัก บางทีเราอาจจะต้องถึงเวลาแล้วไหมที่เราจะต้องตัดสินใจจะก้าวเดินต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ทั้งที่รู้ทั้งรู้หรือการตัดสินใจที่จะจบดีไหม มันเหมือนการตัดสินใจ แต่เราเจ็บอะเรารู้สึกว่าเรายังยึดติดกับสิ่งเหล่านี้หรือเราหวงแหนหรือเรายังต้องการสิ่งเหล่านี้อยู่ค่ะตัดสินใจยากไหมยากเจ็บไหมเจ็บแต่บางทีคุณก็รู้สึกว่าจะต้องตัดสินใจแล้วล่ะการตัดสินใจอะไรในเรื่องของความรักช่วงนี้ต้อง เหมือนไม่ได้อยากเลิกแต่ต้องเลิกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้วอ่ะเราไม่อยากทนทุกข์เราไม่อยากเจ็บปวดเรารู้สึกผิดหวังกับความสัมพันธ์ที่เราก้าวเดินมานะตรงนี้ใจคุณอ่ะโปรไฟล์คุณข้างหน้าดูเข้มแข็งมากๆเลยนะดูแบบมีเป็นอะไรฉันไม่เป็นอะไรฉันมีความสุขดีแต่ในใจลึกๆอ่ะ มันรู้สึกวุ่นวายใจไม่แน่ใจต่อการตัดสินใจไม่แน่ใจในความรู้สึกว่าถ้าไปแล้วจะเป็นอย่างไรต่อ คุณอาจจะรักเขามากหลงเขามากต้องการเขามากเกลียดเขามากก็ได้เช่นเดียวกันเพราะไพ่ใบนี้ มันบ่งบอกว่าจริงๆแล้วคุณการที่คุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ มันไม่แฮปปี้และคุณอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่มันมีบางเวลาบางขณะที่คิดว่าควรไหมที่เราจะต้องตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มตัดใครออกไปจากชีวิตเริ่มกลับมารักตัวเองเป็นแทนที่ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไปทุ่มเทให้กับเขารักเขามากเหลือเกินอะไรเงี้ย เหมือนถึงเวลาแล้วที่คุณควรรู้ว่า มันไม่ได้มีความสุขกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เลยมันเหมือนสุขสุขดิบดิบสุขก็ไม่สุดทุกข์มากกว่าสุขอารมณ์นี้ ไปกันที่คนโสดกันค่ะคนโสดจะมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้างไหมคะคนโสด คนโสดคุณอยู่ได้กับตัวเองอยู่ได้กับครอบครัว ครอบครัวเป็นอ้อมกอดที่ดี เป็นความอบอุ่นคนโสด จริงๆคนโสดเนี่ยคุณโสดจริงๆนะถ้าคุณโสดแล้วดีนะคุณโสดแล้วดีมากๆเลยด้วย ถ้าคุณสามารถจะวิ่งหนีความรู้สึกหรือความสัมพันธ์นั้นออกไปได้จริงจัง ถ้าคุณยังเก็บกอดมันไว้อยู่แต่คนโสดเนี่ยอยู่ในอารมณ์ของคนที่แบบ ความรู้สึกมันตีกันอะ เหมือนจะเอาอย่างไรดี จะทำอย่างไรดี อยากเลิกก็อยาก ยังอยากเก็บไว้ก็อยาก อยากจะกลับมารักตัวเองก็อยาก คนโสด มีคนถ้าเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ใด อาจจะมีคนมาชอบ หรือคุณไปชอบเขาก็ได้คนโสดมีโอกาสที่จะไปเจอคนมีเจ้าของค่ะเห็นไหมโสดไปก่อนเถอะถ้าไปเจอมีเจ้าของก็อย่าเข้าไปเลยชีวิตโสดของคุณดีมากอ่ะมันโสดบางคนมีเป็นคนมีชื่อมีเสียงบางคนไปไหนใครรู้จัก บางคนมีครอบครัวแล้วมีลูกสองคนโสดไปก่อนโสดไปก่อน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบางคนดิวกับครูบาอาจารย์เป็นนักพูดเป็นคนที่ดูแบบมีความคิดสุขุมรอบคอบเป็นพวกแพทย์ได้เป็นพวกแพทย์ได้ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ใช่ มันไม่ชัดเจนหรอกใครบางคนในที่นี้ เขามีทะเบียนสมรสคาอยู่ ถ้าเราจะเดินเข้าไปเราผิดหวังแน่ เราเสียใจแน่ เราเศร้าแน่ แล้วการที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกับว่า ใครคนนั้นเขา แบ่งรับแบ่งสู้เราไม่ใช่คนสำคัญขนาดนั้น ในความสัมพันธ์ที่เราคิดว่าเราดูไร้ตัวตน เขา มันดูไม่มีความสุขเท่าที่ควรค่ะ อ่ะ ความสัมพันธ์ซ้อนรักซ้อนรักต้องห้ามค่ะ เจอแทงข้างหลังมาหรือเปล่ารัก ระวังการโกหกใช้คำพูดหลอกลวงให้หลงไหล บางคนคุณรู้เป็นคนต่างชาติต่างภาษา โอเค รักสามเศร้ามองถึงคุณอาจจะดีลกับราศีธนู มองถึงความสัมพันธ์ที่เราต้องการใครสักคนที่ไปกันแบบรับเราได้ แต่ไปกันแบบ 2-3 คนก็ระมัดระวังด้วย เขาอาจจะมีคำพูด เขาอาจจะมีการกระทำที่ทำให้คุณเห็นว่าเขารักคุณเหลือเกินอยู่ตรงนี้ได้ไหม มันเป็นคำพูดที่ชวนหลงไหล มันเป็นคำพูดที่ยังไม่น่าเชื่อถือนะคะ อ่ะ ไปดูกันว่าคนที่คุณรักเขาคิดอย่างไรกับคุณคะ คนที่คุณรัก เขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเขาคิดอย่างไรกับคุณคะ The Emperor คุณอาจจะดีลกับเมษค่ะ คนที่คุณรักเหรอบางครั้งเขาไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเบื่อกับปัญหา เบื่อกับปัญหา เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆความขัดแย้ง จนทำให้รู้สึกรำคาญใจ ทำให้รู้สึกเบื่อหน่าย ทำให้รู้สึกว่าคงต้องหันมามองในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณ มันมีใครสักคนที่นี้เอาแต่ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก โดยที่ไม่มองถึงจิตใจของอีกฝ่าย พยายามทำใจอยู่นะ แต่ก็ไม่ไหว เขาคิดยังไงกับคุณ เขาอาจจะมองคุณว่าคุณอาจจะจบจากความสัมพันธ์นี้แล้วคุณจะไม่ทน หรือเขาก็จะไม่ทนคุณแล้วก็ได้ เขารักคุณไหม เป็นความรักที่ไม่ได้บอกว่ารักอ่ะ เป็นความรักคนรักกันไม่โกหกกันค่ะ คนรักกันไม่ทำร้ายกันค่ะ คนรักกัน ถ้าเขาบอกว่าเขารักเขาอาจจะโกหกคุณก็ได้ เพราะเขามีอะไร มีเรื่องหลายๆอย่างที่เขาไม่ได้บอกเรา เขาอาจจะบอกเราไม่หมด ไม่ได้บอกเราทุกเรื่อง แต่เขามีสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้น เขารักคุณไหมเหรอ ก็มีความรักแต่คนเราจะรักคนสองคนไปในเวลาเดียวกันได้ไหม หรือในความรักนี้คุณรู้กันอยู่สองคนแหละ รู้กันอยู่ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ไหน ไปไปกลับกลับกันกี่ครั้ง บอกรักกันกี่รอบ ขอโอกาสกันกี่ครั้ง แต่มันไปได้ไหมล่ะ สถานการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อ ไปแบบไม่มีทิศไม่มีทาง เป็นเพื่อนบางคนเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกันค่ะ บางคนเปิดเผยไม่ได้ค่ะ รักแล้วเลิกค่ะ รักก็ยังรักอยู่ บางใครบางคนในที่นี้อาจจะฝันหวานถึงความสัมพันธ์ที่สวยหรูไว้ตอนบั้นปลาย แต่คุณจะไม่ได้อะไรนอกจากการจบซะก่อนนะจ๊ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนเขาเบื่อกับสิ่งต่างๆ มันเหมือนก็อยากให้เราคุยกันดีๆอ่ะ คุยกันดีๆ คุยกันด้วยเหตุผล และยอมรับ ในความเป็นตัวตนของอีกฝ่าย ในความรู้สึกว่าถ้าเรามีปัญหากันนะ เราควรจะจับมือกันแก้ไขปัญหามากกว่าการที่เราจะมาทะเลาะกันดีไหม เราควรจะประนีประนอมต่อกันเพื่อจะรักษาความสัมพันธ์นี้ดีไหม เราอย่าบั่นทอนใจกัน เราจะได้ไปแบบดีๆอะไรอารมณ์ประมาณนี้สิ่งเขาอยากได้คือเข้าอกเข้าใจมั้ง การเข้าอกเข้าใจ พูดในสิ่งที่ควรพูด เงียบในสิ่งที่ควรเงียบ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรคะ ถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะบอกว่าอย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก เอาปัจจุบันค่ะ การที่เราสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกัน มองถึงความสัมพันธ์ที่เรากอบโกยความสุขที่มีดีกว่าไหม เขาอยากให้คุณกลับมาเหมือนเดิม มาเหมือนวันแรกที่เรายังคงรักกัน มีเยื่อใยต่อกัน มีความดีต่อกัน เขาอยากให้คุณไม่ให้คุณคิดมาก เขาไม่อยากให้คุณคิดมาก ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาจะบอกว่าบางครั้ง คุณก็ มันอาจจะ บางทีเขาก็จะมองว่าถ้าคุณรู้สึกถึงความทุกข์ในความสัมพันธ์นี้มากเกินไปอ่ะ เขาก็อาจจะปล่อยคุณนะ ปล่อยให้คุณไป ถ้าคุณคิดว่าการตัดสินใจของคุณถูกต้องแล้ว และการเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ดีแล้ว หรือสิ่งที่คุณทำดีแล้วอ่ะ เขาก็ยอมรับให้คุณทำไปแบบนั้นนะ ขอไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำบอกว่าอะไร ไพ่แนะนำบอกว่าถ้าคุณจะไปกับความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้คุณจะต้องตัดบางสิ่งบางอย่างออกค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีครอบครัวแล้ว คุณก็ต้องเลือกครอบครัว หรือเขาก็ต้องเลือกครอบครัวเขา เพราะฉะนั้นถ้าใครบางคนรู้ทั้งรู้ว่า คุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นบุคคลที่3ของใครเขา หนึ่งควรจะตัดสินใจ ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้งานแต่ง อยากได้รักที่มั่นคง อยากได้รักดีๆ และการที่คุณมาอยู่ตรงนี้มันเป็นรักดีๆหรือเปล่า มันเป็นรักดีๆไหม มาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ของใครคนนั้นเขามีเจ้าของมีครอบครัว มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันดีแล้วเหรอ มันไม่ใช่สิ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะ มองว่า ความสัมพันธ์เนี้ยอยากได้รักดีๆแต่รักดีๆกับคนที่มีเจ้าของเนี่ยมันจะได้ปะล่ะ มันมีโอกาสได้ปะล่ะ รักดีๆต้องไม่ใช่ รักดีๆต้องไม่ใช่รักของคนอื่นหรือไปแทรกกลางระหว่างคนอื่น ถ้าอยากได้การแต่งงานก็ต้องไปหาคนที่โสดๆคุณโสดไหมอ่ะและเขาโสดหรือเปล่าหรือต่างคนต่างไม่โสดรักดีๆที่มั่นคงหรือคุณบอกว่าอ่ะฉันก็มีแล้วเธอก็มีแล้วต่างคนต่างมีแล้วแต่เราจะไปกันแบบนี้ได้ไหมอ่ะอย่าตัดรอนกันเพื่ออะไรเพื่อความสุข เพื่อ มันมีเรา2 3 4คนที่อยู่ตรงเนี้ย ถึงเวลาแล้วมั้งที่คุณควรจะต้องใช้ความเข้มแข็งอย่างมากที่จะตัดสินใจในความรักครั้งนี้ค่ะการตัดสินใจของคุณจะนำมาซึ่งกับความสุขความสงบสุขความสุขที่แท้จริงแต่ถ้าคุณยังอยู่ณตรงนี้คุณก็จะเป็นแบบนี้ไปอีกยื่น เนิ่นนานอารมณ์นี้นะจ๊ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329 Y เราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ